สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูกำจัดกล้วยน้ำว้ามาฝากทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกไม่ต้องสุก มากไม่ต้องสุกจนงอมนะคะ ก็สุกประมาณสัก 85-90% นะคะ แล้วก็เครื่องอุปกรณ์ของเราก็จะมีเครื่อง Air Fryer นะคะ หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองนะคะ วิธีการทำก็คือปอกกล้วยแล้วก็จับเรียงลงในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ แล้วก็ เอาเข้าเครื่องเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิที่ 200 องศา วันนี้เราจะอบที่ 20 นาทีนะคะ รอบแรกอบ 20 นาที ออกมาครบเวลาก็จะประมาณนี้กลับด้านค่ะ เอาอีกด้านหนึ่งขึ้นเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือจะเริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาเข้าเครื่องได้เลยค่ะ อบต่อนะคะที่ 180 องศา 10 นาทีพอค่ะ พอครบเวลานะคะก็จะสุกเหลืองน่ารับประทานมากเลย อันนี้คือสุก perfect นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ อุปกรณ์ในครัวของเรานี่เลยค่ะ ก็จะเป็นมีดแล้วก็เขียงทุบเห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อันนี้คือกล้วย1หวีนะคะ จะได้แบบหม้อใหญ่ๆเลย ทานเป็น ช่วงเบรกตอนบ่ายก็ได้